บ้านแล้วจ้า พาทวดไปหาหมอกลับมาแล้ว ดีทุกอย่างเลย เจาะเลือดอีหยังก็ดีทุกแนว แม่พี่น้องอีหยังกล่องอยู่เฮียนข่อยเจิมเบิ่มอยู่ ข่อยบ่ได้ขายเขียงเด้อ ข่อยบ่ได้มาขายเขียง ข่อยบ่ได้มาสะสมของเก่าปานนั้นเด้อ
ห้ามบ่ให้คนเอาเขียงไปอ้อยไฟ
อย่าเอาไปอ้อยไฟเด้อว่าซั่น
เอาบ่เอาไปอ้อยไฟก็เอาไปนั่นเลยแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์เลยแล้ว เปิดเลยแล้ว คนเจ้าของเขียงนอนอยู่
เดียวกันเอามาเบิ่งแล้วก็แย้งใส่แย้งกว่าก็เอาอันกระดาษทรายมาขัด
เออ พลอยจ๋า เพชรจ๋า ง่วงไหม แต่ว่าเก่งหายมื้อนี้ไปโรงพยาบาล แต่ว่าเก่งบ่เก่งกับมื้อนี้พ่อใหญ่เล่เป็นพระเอก เพราะว่าพ่อใหญ่เล่เป็นผู้เอา
โอ้ย อย่าโปะเด้อ อย่าโปะเด้อจ้า โต๊ะ โต๊ะ
ปล่อยให้เอาเลยมื้อนี้ ติว
ผู้หลงว่ารู้สึกว่าไผเป็นเพชรเป็นพลอยนี่เลย
เดี๋ยวนี้
ว่าเขาคือกันอย่างนี้
เจ้าหลงสิ
ขาแข็ง
เอาย่างสับกันสามเที่ยที่สองเที่ยที่แม่ท้องจำได้ซะแล้ว อะไร อ่ะ ขาย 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 ขายค่ะ ซื้อหน่อยค่ะแม่ค้า ซื้อหน่อยค่ะ ซื้อน้ำหน่อยค่ะ ซื้อน้ำหน่อยค่ะ
ผู้นี้เพชรสิ ผู้นี้พลอยเดี๋ยวนี้แม่นบ่
แม่น
เออ
บัดนี้บ่าย 3 นี่ข่อยสิได้ออก ข่อยสิได้ไปอันนั่น
แสน
จ้ะ
แสน แสน
อสม. แหม มื้อนี้เขาสิเปิดงานแหม
มื้อใดล่ะ
มื้อนี้ล่ะ
มื้ออื่นสิไปอยู่
มื้ออื่นไป นี่ อสม. เขาสิเปิดงานอยู่ซัมซุงงานอำเภอเฮานี่แหม
มื้อนี้สิเกิดแท้
แม่น บ่าย 3
จ้า
ตันออกไปหาพุ่นเด้อ ออกไปหาน้องอยู่พุ่น นี่จะให้มันนอน
ไปติ
เออ
ก็สิออกไปพุ่นติโต
ออกไปเอาน้องซอยกันอยู่พุ่น ไปเปิดแล้วก็สิบ่โดนก็สิกลับมานะ เปิดงาน
แห้งมาแห้งเลยขาบาดลองเข้าที่รู้กัน
บ่ อันอยู่โปรตีน อันนั้นกัดมือไปงานกับพ่อกับแม่น่ะ รองเท้าขับ บ่ได้ใส่ถุงเท้าให้
นี่อย่างเสมอกันเนาะ
โอ้ โอ้ ทำอะไรล่ะลูก ทำอะไรคะ เออ ทำพี่พลอย จ้า มา เดี๋ยว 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายเขาตังซื้อหน่อย
ตัง 5 บาทค่ะ
เพชรจ๋า น้องเพชร
หาแสนหาแสนหาแสน 5 บาทค่ะ
หาแจนเอาหาแจน ขอดาวให้คุณยายหน่อย <laughs> ยิ้มพ่อมา
ขอดาวหน่อยค่ะ
ขอดาวค่ะ ไม่ได้ดาวสักดวงเลยได้ศูนย์ใครจะเป็นคนให้ก่อนนะ ใครจะให้ดาวหนูนะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมจ้า
เยี่ยมเลย
เยียบเลย ใครจะเป็นให้ดาวหนูนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดาวไม่มีเลย แอนอรดีแม่จ๋ามาเหรอไหนไหนลูกแม่ก่อนแม่ ส่งดาวให้แล้วหนึ่งดวงขอบคุณค่ะ
เนาะ เฮ้ย จ้า
ดูชี่ดูชี่แปรงฟัน
ฟันสวย
<laughs> ดูชี่ดูชี่
ฟันสวยไหมจ๊ะ สวยเหมือนของเพชรเลยนี่ได้ดีเก็บดิ
ไหน
บัดเราเป็นควายอยู่ คือเราน้ำกลัว
ขา
เอาอีกแล้ว เอาไปมา
โตโต
เพราะว่าเขาบอกน้ำเพชรมันเป็นควาย
โต กินไหม
ไปเบิ่งคนผิดอีกแล้ว
โอ้แต่
เราคือเบิ่งได้วะ
นะ ยังไง ดาวที่ส่งตอนนี้ได้63ดวงโอ้ยโทรศัพท์ยายว่าแล้วว่าแล้ว เพชร
ที่ไว้ น้องมันบาดอีกน้องที่
เนี่ยย้ายก็ได้
บาททั้งสองคนนั่นแหละข้างเดียวกัน
เฮ็ดที่ก้อย
ฉันมาพ้อยดิ
เพชร มือนี่วงน้ำลาย
แต่ก็ชื่อก็ได้กัน เขาสิที่เราบัดน้ำเขามาสับสนกันนี่ล่ะ
เออนั่นแหละ
สวัสดีค่ะคุณยาย
หลงเปลี่ยน
ใส่กระโปรงสวยจังเลย ใช่เนาะเอกเนาะ
กินกาแฟกินกาแฟ
กินจ้า
น้องแมวที่ใหญ่
นี่แดงต้มกาแฟตะเกาแสบมือเต่าจางจาง
ว่าแล้ว เป็นบนเป็นพ้อยเป็นเรื่องมาบอก
ป่า
เขายุ่งที่แหละแต่ว่าคันพ้อย คือไม่ใช่บุญเนาะ ไม่ใช่บุญแม่แจก
หลับไหน
หน้าตาอย่าง
จะนอนอ่ะ เดี๋ยวคนก่อนเมียก่อนแล้วเนาะจะเขานอนไหม ป้าเรากลับบ้านนอนกัน เอาไม่นะกันนะไม่นะไม่ได้หรอกเราต้องไปนอนก่อนนะโอโต้นอนเป็นบ่ลูก
ไม่นะ
โอโต้นอนแล้วโอโต้ก็ไปหาน้อง
เอ๊ะเอามาหาอย่างเงี้ย ยิ้มหลังยิ้มข้างได้ยังไง
ไม่นะ
ยิ้มตีนไก่ ยิ้มขาไก่บ้านนั่นนั่นวัด
มื้อนี้บ่กินบ่ค่อยกินข้าว มันอิ่ม
อิ่มข้าว
บ่ค่อย
เอาไปจะมาสิพูดแท้
เช้าแต่กินกับยายไหมซ้ำนั่นแหละมันก็แล้ว
เออหาเพชรไทยเนี่ย ไปแล้วกลับบ้านกันไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีก่อนนะคะ
นอน
บ้าน ไปนอนก่อนนะคะ
นี่อยู่เรื่องนี้
แล้วก็อยู่ได้ตัวเราอยู่กับโทรศัพท์ล่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเพชรน้องพลอยสวัสดีหน่อยลูก สวัสดีค่ะ พลอยจ๋า สวัสดีค่ะ อันนี้ล่ะพลอยบอกว่าให้แจกแต่ละอันเมื่อคืนไปแจกใส่กะละมังใส่หลานเงินในแหลบ สวัสดีค่ะ
ตาหยำ
บ๊ายบาย